สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบลดอนยออำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โฉนดคุดแดง เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ ขายยกแปลง เจ็ดล้านบาท แปลงที่ขายแปลงนี้อยู่ฝั่งซ้าย ตกไร่ละ ห้าแสน บาทนะครับ ขายด่วนๆที่ดินแปลงนี้ทำเลดีนะครับ มาดูก่อนได้ก่อนครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ เจ็ดสิบ กิโล ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร สามสิบ กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรองประมาณ สี่สิบ กิโลครับ ตรงนี้ครับผมเป็นถนนลาดยาง เขาออกได้สองทางนะครับผม อยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านเดินทางมาไม่เปลี่ยวครับ ไฟฟ้าแล้วก็อยู่ตรงหน้าที่นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นอของปูนของชลประทานนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลำรางอยู่ตรงหน้าที่นะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง หน้ากว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ด้านหลังความกว้าง หนึ่งร้อย เมตร มุมฝั่งซ้ายครับผมมุมนี้ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร มุมฝั่งขวาครับฝั่งนู้นนะครับความยาว สองร้อยหกสิบ เมตร ที่นี่เป็นนี้รูปที่สวยเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับผม ถมแล้วประมาณสี่ไร่ บ่อสองไร่ ถัดไปก็จะเป็นส่วนเหลือเป็นที่นานะครับ ตามผมมานะครับ อยู่ที่สูงน้ำน้ำไม่ท่วมนะครับ บรรยากาศดีธรรมชาติดีมากที่ดินแปลงนี้นะครับ ทำเลดีติดถนนลาดยางนะครับหน้าถมแล้วมันสี่ไร่ บ่อสองไร่อยู่ระหว่างกลาง ส่วนที่เหลือเป็นที่นานะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นนี่คือถมแล้วด้านหน้านะครับ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไร มีอนาคตนะครับ หรือปลูกบ้านพักอากาศทำสวนทำเกษตรนะครับ ดินดี น้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่ส่วนเป็นส่วนตัว ตรงที่เราเห็นนี่คือด้านหน้านะครับผม นี่คือถมแล้วครับ มันสี่ไร่ ตรงนี้คือที่นานะครับ นี่เป็นที่นา ส่วนที่เหลือนะครับ ตรงนี้คือช่วงหว่างกลางจะเป็นบ่อมันสองไร่ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ถมแล้วประมาณสี่ไร่ บ่อสองไร่ ส่วนเสือเป็นที่นาผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ทำเลดีนะครับ นี่ครับผมที่เราเห็นนี่ครับ ถมแล้วคือด้านหน้าสี่ไร่นะครับ เห็นตัวนี้บ่อครับ บ่อไม่แห้งครับผม มีน้ำทั้งปีไม่แห้งนะครับ ตรงนี้คือด้านหน้าทั้งหมดนะครับที่เราเห็นด้านหน้านะครับผมที่ถมแล้วนี่คือติดต้นยางด้านหน้าครับ ถมแล้ว บ่อนี่คืออยู่ช่วงหลังกลางนี่คือสองไร่ ถัดไปข้างหลังก็จะเป็นที่นานะครับ ที่นา ฝั่งขวาข้างเคียงก็เป็นที่นา ด้านหลังข้างเคียงจะเป็นที่นา ฝั่งซ้ายข้างเคียงจะเป็นที่นาครับ ที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยเลยนะครับ ด้านหน้าถมแล้ว มีบ่อสองไร่ ส่วนที่เหลือเป็นที่นานะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ เบอร์โทรของผม ศูนย์หกหนึ่ง แปดแปด สองสองหนึ่งสี่เก้า ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ และฝากดูคลิปต่อท้ายด้วยครับ สวัสดีครับ